เอาน้ำแข็งไหม
ฮะ
น้ำแข็ง
ไม่เอาเลยไม่เอาเลย เดี๋ยวจะอาจจะเบิ้ลน้ำซุปเดี๋ยวดูก่อน ดูท้องก่อนว่าไหวไหม เจ้าของร้านใจดีนะคะ วันนี้ก็มากินข้าวมันไก่อีกแล้ว อันนี้จานละ40ดูดิดูดิ เนื้อไก่เขานี่ ไม่มีการเอาอิโต้ทุบนะคะ ให้กันเป็นแบบชิ้นใหญ่ ๆ เลยค่ะ นี่ ร้านนี้ก็อยู่แถวซอย พญานาค เข้ามาจากทางร้านโรงแรมเอเชียนะ ขับตรงมา เสียงรถมันก็จะดังหน่อย มีทั้งตุ๊กตุ๊ก มีทั้งวินมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ส่วนตัว มันไปทะลุถนนพระราม1ได้ไง ไปออกถนนบรรทัดทอง อะไรอย่างเงี้ย ก็ เช้าๆเนาะ ตื่นมาแล้วก่อนจะไปเริ่มงาน เราก็แวะมาเติมพลัง อาหารมื้อแรกของร่างกายเรานะคะ นี่ค่ะ